สวัสดีครับพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับพ่อใหญ่กานต์เด้อครับ
สวัสดีครับพี่น้อง พบกันขึ้นเก่าครับช่องพ่อใหญ่กานต์ Channal เนาะ เมื่อนี้พ่อใหญ่กานต์มาเบิงสร้างเฮ็ดงานให้ยกโครงมุงหลังคาเนาะมุงหลังคาแล้วพอดีเลยมื้อนี้เนาะตอนบ่ายโมงนี่ยังมาทันได้กินข้าวพี่น้อง มื้อนี้มื้อที่สามมุงหลังคาสันไทยเนาะ อ่าต่อเติมข้างหน้าน้ำมุงสันไทย อ่า กำลังสีแล้วกำลังสีเซ็ตครับนี่กำลังสีแล้วเนาะ เดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งครับ มื้อที่สามพอดีเลย มื้อนี้ก็เลยเลี้ยงสร้างจังน้อยครับหาหมูปลามาย่างกินเนาะ เอาเลี้ยงตอบแทนเพิ่นจังน้อยครับเพราะว่าเพิ่นก็คิดบ่ได้คิดราคาแพงเนาะ อ่าเพิ่นมาซอยกันนำหมู่กันนำคนบ้านเดียวกันครับ นี่ครับพี่น้อง อืมแล้วแล้วพี่น้องแล้วแล้ว นี่เบิ่งข้างในเนาะ ข้างในครับ เออเบิ่งข้างในครับเนี่ย นี่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็มาพ่อใหญ่ก็จะมากินข้าวน้ำน่ะนะครับกินข้าวน้ำกับสร้างเนาะ
กินเนี่ยเจ้าเลย กินดีกินได้เนี่ยมันจังดี
นะผู้ใหญ่บ้านก็มาซอยแวะแวะมาเบิ่งนะลูกบ้าน เหตุการณ์เหตุงานครับ
ลูกบ้านบ่โทรไปบ่มากันหมอใหญ่อีกว่าสิโอ้ย
<laughs> ผู้ใหญ่บ้านก็มาซอยผู้ใหญ่บ้านก็มาเบิ่งน้ำเนี่ยนะครับนะ อ่าลูกบ้านเหตุการณ์เหตุงานก็มาเบิ่งมามากินน้ำมาเล่นน้ำเนาะ อ่าน้ำใจซึ่งกันและกันครับ นี่พ่อใหญ่พ่อใหญ่การนี่เออเพิ่นจะเฮ็ดห้องน้ำครับ พ่อใหญ่พ่อใหญ่การเพิ่นจะเฮ็ดห้องน้ำเนาะ เออ ก็ปล่อยเพิ่นโลดครับเพราะว่า เพิ่นมีความตั้งใจสิเฮ็ดแล้วแน่ๆก็ปล่อยปล่อยเพิ่นได้เฮ็ดเนาะ น้องสาวพ่อใหญ่การตัดหญ้าคันแท้ล่ะพี่น้อง มืดเหลือเห็นแต่ปลายเขาเห็นแต่ต้นเขาล่ะพี่น้องงามแล้วมั้ยนี่ ตะกี้มันบ่ทันได้ตัดครับพี่น้อง ตอนนี้งามแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนก็เศร้าละตั้งแต่เมื่อคืนฝนเศร้าพี่น้อง ฝนเศร้าแล้วล่ะครับ ฝนเศร้าแล้วเนาะ เหลือแต่เทิงๆเดี๋ยวพ่อใหญ่การจะมาปิดเองดอกฮะ เทิงๆเนาะเพราะว่ากันฝนสาดเขาจังน้อยนึงจังสั่นฝนมันจะสาดครับฝน ฝนมันจะสาดพ่อใหญ่การจะมาปิดเองดอกบางหันเนาะค่อยขึ้นค่อยทำค่อยเฮ็ดไป กำลังย่างหมูย่างหยังอยู่พี่น้องน้องพูดเนาะ กำลังย่างหมูกินกันอยู่หมูป่าเนาะ หมูป่า เลี้ยงสร้าง
เอาสีมาถ่ายหน้าเลี้ยง
นี่ครับพี่น้องบรรยากาศเนาะ อ่าบรรยากาศ อ่าเมื่อนี้สร้างเฮ็ดงานแล้วพอดีเนี่ยนะอ่าก็เลยเลี้ยงสร้างจะหน่อยครับ ทีมงานสร้าง เนาะ ยกโครงบนหลังคาเรียบร้อยแล้วครับโกดังฟาง เถียงครับเถียงหน้าเถียงหน้าครับเนาะอ่าเฮ็ดแล้วแล้วพี่น้อง กำลังย่างอยู่ครับกำลังย่าง หมูอยู่เนาะเดี๋ยวกินข้าวเที่ยงนำกันครับ ย่างหมูป่าครับย่างหมูป่า
เอาหลานที่บาดเลย
แม่พี่น้องมาเด้อกินข้าวครับ ไอ้น้อง พ่อลุงแม่ป้ามา เนาะมากินข้าวนำกันครับ ลูกกินข้าวกับลูกกับหลาน
ว่าเท่
นี่ครับกับทีมงานสร้าง
มันเสาใหม่มันปวด
อืมพ่อใหญ่กับมานำ
ว่าเห็นอย่างเดียว
กินข้าวครับ
มันว่าตั้งเสาแล้วมันว่าจะเทเสาเคลื่อนของประการขวดมันจะเข้าใกล้เสาอะไรนั้นว่าว่าจะง่วยำมันก็
นี่นี่ จะนี่เสาเสาแท็กซี่คนนี้มาที่บ้านแท็กซี่เออ
อืม ว้าวว้าวก็บ่ ว้าวก็บ่ถึกติ
ที่แพ็กกันละเออแท็กซี่น่ะ
เป็นพวกประการของข่อยบ่ได้
กำลังย่างพี่น้องย่างหมู นะไฟ
เสาที่เอาหินลงล่างมาลง
โอ้ยมันไหล
ไอ้เพื่อนเพิ่นมาปรับให้ไว้ทันสักวัน ก็สิหาไอ้หาน้องมาที่จวดบ้านนี่ เมาอีกแล้วกูงานนี่ แต่ว่าเห็นมันเบิดแล้วล่ะวะ
ถ้าขวดลูกสาวไว้บาด
ไปหามากินอีกเนี่ยไปลงมาไปไปไป
ไปครับ
หาเรา
เขาโทษอยู่นี่
เยอะหน่อยผมมาส่ง